ใครที่แพ้งานทำมืองานทำเองแบบแม่ฉันบ้าง
คือต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยจ้ะ
ฉันตั้งใจตัดคลิปให้พวกเธอดูว่าแม่พวกเธอละลายซับไปเท่าไหร่ล่าสุดดังชวนฉันไปงาน
นี่เลย
Craft Bangkok สองพันยี่สิบห้า เขามาจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งใกล้บ้านฉันเลยโดยสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยที่เรารู้จักกันว่า
ห้า จัด หรือที่
SACIT ในงานเขาก็จะมีร้านที่เป็นเกี่ยวกับงาน craft งานทำมือแต่ละร้านเราจะได้เจอกับผู้สร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ของผลงานโดยตรงเลย
ซึ่ง เจ้า ประเดิมด้วยร้านแรก เอ็น พี Ceramic Craft
ตอนเข้าไปดูคิดแค่ว่าถ้วยจานร้านนี้สวยเพราะเขา paint มือไปคุยมาพี่เจ้าของร้านทักคุณนายอ้อว่ากำไลข้อมือที่คุณนายอ้อใส่คือเป็นของทางร้านคือเซอร์ไพรส์มากเพราะใส่ติดมือมาสี่ปีวันนี้ได้เจอเจ้าของสักทีร้านต่อมาคือลาฟุชาร้านถ้วยจานเซรามิก
แต่พอคุย แม่ฉัน ร้าน เป็นร้าน
paint มือต่อยอดมาทำเครื่องประดับกุ๊กกิ๊กน่ารักมากดับเบิลยู
ที่ ร้าน
เค Studio คุณคุณปะ
เป็นร้านสายมูที่เหมาะกับชาวเก๋
คือตกแต่งบ้านได้ด้วยมูได้ด้วย
ต่อมาด้วยร้านสานฝัน
คือเขาจะเอาพวกโมเดลจิ๋วพวกของกินของใช้เป็นกิ๊บเป็นตุ้มหูเป็นสร้อยซึ่งน่ารักทุกสิ่งอย่างมาต่อกันที่โซนเครื่องเงินเครื่องทองถ้าเป็นเครื่องเงินก็แนะนำอังสาจิวเวลรี่เชียงใหม่เลยมั่นใจคุณภาพเพราะคุณนายอ้อซื้อเข้ามาเป็นสิบปีแล้วร้านทองก็ต้องต่อเงินต่อทองสุโขทัยดนุทองรัตนโกสินทร์กาญจนบุรีสองร้านนี้เขาทำ
มาทำ ซึ่ง อย่าง ร้านนี้ ถ้า และ สอง
detail สวยมากละเอียดยิบสุดๆเครื่องประดับก็ต้องมีร้านผ้าทอไหมคำช่างหูกเมืองเหนือนี้ปานีตมากเธอสนนราคาเบาๆห้าหมื่นไปต่อไปต่อที่ร้านช่อฟ้าเครื่องประดับที่ผสมผสานระหว่างความภูเก็ตสมัยเก่ากับความสมัยใหม่เธอคือรู้จักทุกคนในงานร้านบ้านศิลาดลนี่ก็อยู่แถวบ้านฉันที่เชียงใหม่เลยนี่คือเขา
มี ผืน บาท เป็นร้าน แล้วแม่พวกเธอ ร้าน ที่เห็น
paint มือเลยต้องกลับบ้านกันแล้วจ้าเดินมาไม่กี่ก้าวเจอสอหลังสวนเบญจรงค์ของคุณพนิดาคนชุมพรเป็นคนโปรดของคุณนายอ้อที่นางสะสมถ้วยจานเขาไว้เยอะมาก
ไม่ เป็นร้าน ซึ่ง และโซนเหลืองๆที่เธอเห็นเป็นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพสนับสนุนอาชีพให้กับช่างฝีมือในท้องถิ่น
ชีพ ซึ่งราคาดีมากนอกจากร้านที่พูดมาในงานเขายังมีร้านที่น่าสนใจอีกเยอะเลยต้องมาลองเดินเองงานเขาจัดตั้งแต่วันนี้ถึง
จริงๆ เธอ
ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้แนว
ฉัน
จี ฮ ห้า ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์หรือบ้านฟ้าของ SACIT ได้เลย
ไม่ใช่แค่แม่นะที่ชอบเด็กรุ่นใหม่แบบฉันยังชอบอ่ะ